อาทิตย์กินอะไรอยู่
ขนมใส่ไส้
ขนมใส่ไส้อะไร ขนมค่อม
ค่อมพ่อค่อมแม่มึงนี่ มึงเห็นไส้ไหม
ไอ้ เขาเรียกขนมค่อม
ขนมใส่ไส้
ยกที่ 1
มึงเดินพิษณุโลก มึงเดินพิษณุโลกนะ มึงเดินไปหาพ่อหาแม่ แล้วมึงถามพ่อแม่กูเลยว่า ไอ้ขนมเนี่ยมันเรียกว่าอะไร
มึงเดินไปภาคใต้นะ แล้วมึงถามว่าขนมเนี่ยเขาเรียกขนมใส่ไส้หรือขนมค่อม
ใส่ไส้
ขนมค่อม
ต่อยกับกูไหม ว่างเมื่อไหร่ก็นัด
เขาเรียกขนมค่อม ขนมใส่ไส้
มึงถึงคำว่าลูกผู้ชาย หากว่ากูรู้
อาทิตย์กินอะไรอยู่
ขนมใส่ไส้
ขนมใส่ไส้อะไร ขนมค่อม
ค่อมพ่อค่อมแม่มึงนี่ มึงเห็นไส้ไหม
ไอ้ เขาเรียกขนมค่อม
ขนมใส่ไส้ มึงเดินพิษณุโลก มึงเดินพิษณุโลกนะ มึงเดินไปหาพ่อหาแม่ แล้วมึงถามพ่อแม่กูเลยว่า ไอ้ขนมเนี่ยมันเรียกว่าอะไร
มึงเดินไปภาคใต้นะ แล้วมึงถามว่าขนมเนี่ยเขาเรียกขนมใส่ไส้หรือขนมค่อม
ใส่ไส้
ขนมค่อม
ข้างในมันเป็น
นี่ นมขอมไหม นมขอมไหม
แล้วกูด่าไม่ได้ไง กูด่าไม่ได้ กูด่าไอ้ปายแทน
มึงเรียกอะไร ชุมพรเรียกอะไร นมค่อมหรือว่าขนมใส่ไส้ นมค่อม ไอ้ นมค่อมกันหมด
สามคนภาคใต้เนี่ยลุม
เนี่ย นมอะไร นมอะไร เออ นมคอม นมค่อมกันหมด
สามคนภาคใต้เนี่ยลุมกู
เนี่ย นมอะไร นมอะไร เออ นมคอม
นี่ มึงว่ากูเรียกขนมใส่ไส้ มึงเรียกอะไรหมอ มึงเดินพิษณุโลก มึงเดินพิษณุโลกนะ มึงเดินไปหาพ่อหาแม่ แล้วมึงถามพ่อแม่กูเลยว่า ไอ้ขนมเนี่ยมันเรียกว่าอะไร
มึงเดินไปภาคใต้นะ แล้วมึงถามว่าขนมเนี่ยเขาเรียกขนมใส่ไส้หรือขนมค่อม
ใส่ไส้
ขนมค่อม นมขอมไหม
แล้วกูด่าไม่ได้ไง กูด่าไม่ได้ กูด่าไอ้ปายแทน
มึงเรียกอะไร ชุมพรเรียกอะไร นมค่อมหรือว่าขนมใส่ไส้ นมค่อม ไอ้ นมค่อมกันหมด
สามคนภาคใต้เนี่ยลุมกู
เนี่ย นมอะไร นมอะไร เออ นมคอม
มึงว่ากูเรียกขนมใส่ไส้ มึงเรียกอะไรหมอ
ขนม
ต่อยกับกู